ฮัลโหลก็กราบสวัสดีนะครับเพื่อนๆที่รักทุกคนเลยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาพูดถึงเกี่ยวกับการแยงพอร์ตนะครับ การเปิดพอร์ตนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ไอ ดี และไอเสียในรถสี่จังหวะนะครับ นี่เป็นฝาสูบของเวฟหนึ่งสองห้าตัวคาบูนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวไหนนะครับ มันก็ใช้หลักการเดียวกันครับ การแยงพอร์ตนะครับ ซึ่งก็เป็นปัญหาสำหรับหลายคนนะครับ สำหรับหลายคนเลยที่เพิ่มหัดแยงฝานะครับ บางคนนะครับทำเป็นปีก็ยังแยงฝาแบบสเปะสปะนะครับ แบบมั่วนะครับ ทุกคนจะต้องผ่านจุดนี้มาก่อนนะครับ ซึ่งการแยงรูพอร์ตนะครับ เราจะต้องรู้ก่อนเลยนะครับ ว่ารถของเราจะทำประเภทประเภทไหน เราจะทำรถรอบหรือรถกำลังนะครับ รถที่เราจะทำประมาณนี้ มันจะมีกำลัง หรือกำลังมันมากพอแล้ว เราต้องการเราต้องการรอบ เราต้องการจะเพิ่มรอบหรือจะเพิ่มกำลังให้กับเครื่องยนต์ของเรา การแยงพอร์ตซึ่งเป็นสิ่งที่สำคัญมากนะครับ สิ่งแรกเลยก็คือขนาด ขนาดของรูพอร์ตนะครับ ไม่ว่าจะพอร์ต ไอ ดี และ ไอเสีย การแยงพอร์ตนะครับ พอร์ตเล็ก มันจะได้ความจัดจ้าน มันจะได้กำลัง ขับขี่ง่าย ไล่ง่ายนะครับ มันจะได้ในระยะทางที่ไม่ไกลมากนะครับ ก็คือมันจะได้ต้นนะครับ แต่ไม่ได้แปลว่าท้ายมันจะไม่เดินนะครับ ทุกอย่างมันก็ขึ้นอยู่กับขนาดนะครับ ขนาดของลูกสูบ ขนาดของแรงดูดนะครับ การแยงพอร์ตที่เล็กมันจะได้กำลัง และการรูพอร์ตใหญ่มันจะได้รอบนะครับ แต่ถ้ารถของคุณไม่มีกำลัง แต่คุณไปเปิดไปแยงฝาที่ใหญ่ มันก็จะทำให้รถของคุณนะครับกำลังจะส่งไปถึงรอบไม่ได้ มันก็ทำให้รอบรอบต้นก็ไม่ดี รอบปลายก็ไม่เดินนะครับ มันก็เหมือนเราไปทดสเตอร์เล็กนะครับ รูพอร์ตที่ใหญ่ ก็เหมือนเราเลือกใช้ปากคาบูที่ใหญ่ เหมือนเราใช้ท่อที่ใหญ่ มันเหมือนกันหมดเลยนะครับ มันสัมพันธ์กันหมดเลย เพราะว่าทุกอย่างมันต้องพอดีกันนะครับ รูพอร์ตที่มีขนาดที่เล็กเกิน มันก็จะทำให้รถของเรานะครับ ดูดไม่พอนะครับ หมดไว มันทำให้เครื่องแก๊กได้นะครับ อาการแก๊กกำลังอัดเกินนะครับ อาการแก๊กเพราะว่ามันดูดไม่พอนะครับ มันดูดไม่พอ ฉะนั้นการแยงรูพอร์ตนะครับ เป็นสิ่งที่สำคัญนะครับสำหรับวาล์วเดิมนะครับ ผมแนะนำนะครับ การแยง ไม่เกิน สองมิลนะครับ ไม่เกิน สอง มิล ประมาณนี้นะครับ ถ้าในกรณีลูก ห้าสาม ห้าสิบ มิลถึง ห้าสาม นะครับ ลูกเดิมถึง ห้าสาม ครับ ส่วนตัวผมนะครับ จะใช้รูพอร์ตเดิมนะครับ ไม่ต้องแยงนะครับ เพื่อให้รถของเรามีกำลังนะครับ เพราะว่ารถในลูกเล็กมันไม่ค่อยมีกำลังเท่าไหร่ในการดูดนะครับ แต่ถ้าเราสามารถกำหนดเครื่องยนต์ของเราให้มีกำลัง เราก็สามารถแยงรูพอร์ตได้นะครับ แยงได้ใหญ่ ไม่ควรใหญ่มากนะครับ ไม่ควรใหญ่เกินใบวาล์วนะครับ ให้ดี และไอเสียนะครับ ไอเสียนะครับในรถสนามนะครับ รถแข่งกับรถทางยาวจะแยงไม่เหมือนกันนะครับ ไอรถทางยาว มันจะแยงเล็กกว่ารถทางสั้นนะครับ ก็ทุกอย่างมันก็เกี่ยวข้องกันหมด ทุกอย่างมันเกี่ยวข้องกันหมดนะครับ ฉะนั้นการเลือกรูพอร์ตที่ดีนะครับ มุมที่ดี ก็ควรหานะครับ การแยงรูพอร์ตนะครับ มันก็ขึ้นอยู่กับแรงดูดนะครับ รูพอร์ตมันก็เหมือนปากนะครับ หลอดหรือปากนะครับ ใช้ในการดูด ดูดอากาศนะครับ ถ้าในรถคาบูมันจะดูดน้ำมันและอากาศนะครับ เข้าไป ถ้าเราแยงใหญ่มากมันก็จะไม่มีกำลังมันจะมีมันจะไม่มีแรงดูดนะครับมันดูดไม่ไหวนะครับเหมือนเราดูด น้ำดูดอากาศไม่ไหวนะครับเพราะว่ามันใหญ่ ถ้ามันเล็กมันก็ทำให้เราดูดได้ยากเพราะว่ามันเล็ก มันต้องพอประมาณนะครับ ในรถหัวฉีดนะครับรถหัวฉีดใช้หัวฉีดในการ ป้อนนะครับ หัวฉีดป้อนแต่อากาศมันดูด ซึ่งมันก็ เหมือนกันนะครับ ซึ่งหัวฉีดมันดีกว่าคาบูก็จริง แต่มันก็ต้องใช้มุมเช่นกัน ในการแยง ฉะนั้น อย่า อย่าแยง มั่วนะครับเราจะต้องรู้ก่อนเลยว่ารถของเรา มันต้องการรอบเรือกำลังถ้าเราต้องการรอบก็ เปิด ให้ใหญ่ ใหญ่ในที่นี้ไม่ใหญ่มากนะครับ ก็ประมาณเท่า ใหญ่ไม่เกิน ขนาดของใบวาล์ว ในกรณีที่ รถของเรา ไม่มีกำลัง เราก็แยงให้มันเล็ก เล็กในที่นี้ก็อย่าเล็กมากนะครับ ก็แยงในระดับหนึ่งนะครับ แยงแบบว่าพอประมาณนะครับสักหนึ่งมิล นะครับก็แล้วแต่นะครับก็ค่อยๆแยงนะครับเพราะว่าไม่มีอะไรตายตัวนะครับเพราะว่า แรงดูดในแต่ละคนนะครับมันไม่เหมือนกันนะครับ และ มุมมุมมุมนะครับมุมการแยงก็ไม่เหมือนกัน ฉะนั้น ก็ค่อยๆค่อยๆแยงนะครับ เราจะต้องดูรถเรานะครับสเปค สเต็ปที่เราจะทำนะครับสเปคไหน ยังไงนะครับ รถของเรา ต้องการกำลังหรือต้องการรอบนะครับเราจะต้องเข้าใจก่อนนะครับว่าเราจะทำในสไตล์ไหนนะครับเราควรแยกให้ออกนะครับระหว่างกำลังกับรอบนะครับรถ torque นะครับกำลังก็คือ torque นะครับรถ torque กับรถรอบนะครับจำไว้นะครับ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับยังไงก็หวังว่าคลิปนี้คงจะมีประโยชน์สำหรับเพื่อนๆนะครับไม่มากก็น้อยนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่องผมด้วยนะครับแล้วก็ฝากติดตามทางเพจ YSM Thailand นะครับ ก็สวัสดีครับ